รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกครับ มาต่อกันอีกหนึ่งกระดานครับผมมาเดี๋ยวดูกันว่าในกระดานนี้จะดุเดือดแค่ไหนครับ แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK คู่นี้จะโชว์ฝีไม้ลายมือเด็ดดวงใจกันยังไง ศึกษาวิธีการบุกตีหน้าขุนคู่ต่อสู้กันครับ จังหวะนี้ AI เปิดก่อนเลยเบี้ยวคู่ขวา เอาไปรอ หมากขาวยังคุมเชิงครับ ออกมาสไตล์ม้าเทียมเลี่ยงพล มาละจังหวะนี้เปิดตำแหน่งโคนนายพล โอ้โห สามตัวเรียงเลย เอาไงดีดวลกับสามตัวกลาง กินครับผม ไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามแหวกเบี้ย center โอ้โห เอาแล้วครับ โดน AI เจาะ center ซะแล้ว กินซัดเข้ามา เบี้ยนอกเบี้ยในครับอ้าว จังหวะนี้โขกม้าขึ้นไป ได้แท่น โอ้โห เอาครับหุบเรือรอเลย AI โยกมาแบบนี้ ทางม้าสวยๆครับ เอาเบี้ยก้ามปูไปยัน นี่ครับผม อุดเลย มาซ้อน ยืนต้อนรับผู้เล่นไปโอเคเลย เอาละครับ ผูกเรือน่าจะพร้อมแล้วสำหรับ AI ขยายโคนมาริมกระดาน จังหวะนี้ AI เปิดแต้มนี้ โอ้โห เอายังไงดีครับ ได้สองนะ ผู้เล่นไปโอเคกินหรือเปล่าช็อตนี้ อ่ะลูกปลาครับ กินเลยครับผม ดูครับ AI ได้ทางเรือ แล้วก็แท่นม้าด้วย โอ้โห เอาละครับ โจมตีเม็ด เม็ดต้องถอยไปตั้งรับ จับเรือครับผม ฟาดไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห รับมือได้สบายอยู่ AI หมดหรือยังของอ่ะ AI โอ้โห AI บอก เดี๋ยวผมเติมให้เรื่อยๆครับผม โอ้โห จับม้าฟาดเข้าไปอีกหนึ่งที โอ้โหครับ AI เริ่มเติมของให้แล้วครับผม ดูครับม้าไอ้นี่มีชีวิต ไม่ไหวครับ ต้องเอาเรือผูกเม็ดมาอีกชั้นหนึ่ง เอาครับจะบุกกันยังไง จังหวะนี้ใครดีใครอยู่ครับ เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็น แต้ม AI ครับผมช็อตนี้ แม่ก็ต้องกินครับรู้ว่าเสียเปรียบแต่ก็ต้องกินครับผม AI นี่มันร้ายจริงๆช็อตนี้ครับผม เอาโคนมาตั้งรับผูกเบี้ย ดูครับเนี่ยม้ากะจะให้เกลี้ยงเลย หินตัดออกไปก่อนแล้วกัน ปลดอาวุธ AI จังหวะนี้ครับผมเดินม้ามาผูกยังเหนียวอยู่ AI ครับผมเรียกโคนขึ้นไปช่วย เดินเบี้ยสกัดจุดสวนเลยเป็นไง เอาละครับบังคับปิดตาม้า เสริมโคนดัน โอ้โหเริ่มอยู่ยากครับสำหรับปีกซ้าย ดูครับ ให้กินเลย โอ้โหทางโคนนี่แดงแป๊ดเลย จิ้มม้า ถอยเม็ดผูก AI เติมขุน โอ้โหขุนแม่ทัพออกศึกครับจังหวะนี้ไปครับผมริ้วๆไปเลย ออกมาบัญชาการรบเองเลยครับสำหรับขุนแดงโอ้โห ซ่าจริงๆเอาละครับ ดูครับเนี่ย ไล่ฟาดอย่างเดียว เติมม้าเข้าไป โอ้โห ขยี้ไม่หยุดเลยสำหรับ AI จับม้าฟาดไป โอ้โหไม่ไหวครับ ต้องตัดออกก่อนครับม้าตัวนี้ ร้ายกาจจริงๆครับ เบียร์หงายมาแทน ตอนนี้ม้าขาวครับตาบอดครับออกไม่ได้ โดนครับไล่จิ้ม แลกเบี้ยเลยครับจะเอาเบี้ยหงาย ดูว่าจะคุมไหมเนี่ยช็อตนี้ ก็ม้ามันใช้ยากอะแอด จังหวะนี้ครับเติมโคนดัน กิน โอ้โหไปครับ ช็อตนี้ เม็ดกัน เอาละครับ AI จะเผด็จศึกยังไง แต่เบี้ยตัวนี้น่าจะอันตรายครับทุกคน จับโคนฟาดไปเอาละตอนเข้ามุมเชือกครับ จังหวะนี้ AI นี่ <laughs> ปูยีปูยำอย่างเดียวเลยครับ น้ำตาจะไหลครับสำหรับขุนขาว เดินเม็ดดัก แลกไปละ ไม่เอาครับ เติมเม็ดไปที่ปีกซ้าย ไม่ยอมครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ หงายเบี้ย ไล่ หวดเม็ด แลกเลยครับช็อตนี้ โอ้โหเว้ย โดนขืนใจครับสำหรับเม็ดขาว ไม่น่าทัน ดูครับ ให้เลย ไม่เอาครับผม ถอยโคน เดินขุนมาตำแหน่งนี้ จะรอดยังไงเนี่ย ก็โดนครับผมลุกจนด้วย ท่านี้เลยครับผม โอ้โหดุเดือดจริงๆสำหรับคู่นี้ รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็เป็นแนวทางกันครับทุกคน ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับ และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นกำลังใจกดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน